ข้อ 11 ผู้ฉลาดรู้เท่าทันว่าตัวเองสามารถแสดงพฤติกรรม ทัศนคติให้มันอยู่ในกรอบจารีตประเพณี แม้ว่าจะไม่เคยเชื่อในสิ่งนั้นเลยก็ตาม แม้ว่าหลายๆสิ่งเขาอาจจะคิดต่างจากส่วนรวม แต่เขาก็ทำเหมือนกับผู้อื่น โดยที่ยังไม่ลืมจุดยืนของตัวเอง ด้วยเหตุนี้กาเซียงจึงสามารถอยู่กับเตียวเจ หวนเตียว เตียวซิ่ว โจโฉได้อย่างสบายๆ เขามองขาดทะลุแก่น เลือกที่จะคบมิตรที่ตัวตนจริงๆ หาใช่เปลือกนอกจอมปลอม ใครที่ไม่ใช่ก็ตัดทิ้ง รู้ทันว่าอีกฝ่ายทำแบบนี้ทำไม เพราะอะไร วิเคราะห์สถานการณ์ได้แบบถึงแก่น ไม่เคยออกตัวแรงในสภาวะการที่ไม่ชัดเจน หากแต่เมื่อทุกอย่างชัดเจนแล้ว ก็เลือกที่จะทำ จึงเลือกที่จะทิ้งได้ ดังเช่น กาเซียงเลือกช่วยโจโฉตัดทิ้งอ้วนเสี้ยว บางครั้งตอบโดยที่ไม่ตอบก็สำคัญไม่แพ้กัน หากว่าตอบผิดชีวิตเปลี่ยนได้ และบางครั้งคำตอบก็ไม่มีถูกไม่มีผิด ขึ้นอยู่กับมุมมองนั้นๆ นั่นเป็นเพราะว่าตอบโดยที่ทำให้อีกฝ่ายคิดได้เองจะดีกว่า ดังเช่นที่กาเซียงตอบคำถามแบบที่ทำให้คนอย่างโจโฉได้ตระหนักคิด ไม่ใช่ตอบคำถามแบบที่เล่าปี่ตอบเล่าเปียว จนเล่าปี่มีภัยมาถึงตัว ทั้งสองเรื่องคือเรื่องเดียวกัน คือเรื่องการตั้งผู้สืบต่อตำแหน่ง และผลลัพธ์ต่างกันสิ้นเชิงครับ สรุปคือคุณต้องใช้ความคิดและการวางตัวให้เหมาะกับสถานการณ์ ถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์ที่ไม่จำเป็นต้องโดดเด่น ก็ไม่จำเป็นต้องโดดเด่นครับ ยิ่งโดดเด่นยิ่งเป็นภัย ไม่ทำตัวเด่นเกินหน้าเกินตาผู้ใด เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรางามประกาย มันมักจะฉายแสงกว่าเสมอ ข้อ 12 การประเมินสถานการณ์ก็คือการวิเคราะห์คน ให้มองว่าเขาจะเป็นอะไรได้บ้างในภายภาคหน้า ไม่ใช่มองแค่สิ่งที่เขามีอยู่ในปัจจุบัน การประเมินสถานการณ์คือการวิเคราะห์คน แน่นอนว่าการวิเคราะห์ก็คือการมองให้ลึกถึงแก่น และการประเมินผลที่จะตามมา มันคือคุณสมบัติของนักกลยุทธ์ที่คาดคะเนผลที่จะเกิดขึ้น และวางแผนรับมืออยู่เสมอ เพราะการที่ปล่อยให้มีเหตุเกิดขึ้น โดยที่ไม่มีแผนเผชิญหน้ากับเหตุรับมือ ไม่เช่นนั้นก็ต่างจากคนหูหนวก ตาบอด และแน่นอนว่าการคาดคะเนแล้วว่าคุ้มค่าที่จะลงมือทำก็ลงมือได้เลย โดยที่มีแผนสำรองเอาไว้รองรับด้วย จงแยกแก่นออกจากเปลือกนอก ตามที่ชยุทธซุนวูนั้น ผู้ที่ควบคุมสถานการณ์ดุจดัง คนที่ขึ้นสู่ที่สูงมองรอบด้านและผลักก้อนหินลงมา ย่อมง่ายกว่าการมองจากที่ต่ำแล้วเข็นครกขึ้นภูเขามามากมาย เพราะผู้ที่ควบคุมสถานการณ์ก็ย่อมที่จะต้องประเมินสถานการณ์ นั่นก็คือการวิเคราะห์คน ให้มองว่าเขาจะเป็นอะไรได้บ้างในภายหน้า ไม่ใช่มองแค่สิ่งที่เขามีอยู่ในปัจจุบัน ข้อ 13 คนฉลาดย่อมได้ประโยชน์จากศัตรูของตัวเองมากกว่าประโยชน์ที่คนโง่ได้รับจากมิตรของเขา ใครคือคนที่คุณควรใช้เวลาด้วย คนฉลาดย่อมได้ประโยชน์จากศัตรูของตัวเองมากกว่าประโยชน์ที่คนโง่ได้รับจากมิตรของเขา เช่น ขงเบ้งที่ได้ตัวเกียงอุยมาใช้งานทั้งๆที่เกียงอุยเคยทำงานให้ฝ่ายศัตรูมาก่อน ซุนฮกและกุยแกที่รู้จักเลือกคนไปทำงาน และคนคนนั้นก็คือโจโฉที่ซุนฮกและกุยแกเคยทำงานให้อ้วนเสี้ยวมาก่อน ความสามารถในการแก้ปัญหาและการตัดสินใจที่ดี คือตัวชี้วัดศักยภาพความเป็นผู้นำอ้วนเสี้ยว มาดผู้ดีตีสองหน้า แม้ว่าคนรอบตัวจะมีมากกว่าโจโฉและอุดมไปด้วยสติปัญญาขุนพลมากฝีมือ หากแต่อ้วนเสี้ยวก็ยังแพ้โจโฉอ้วนเสี้ยวนี่แหละคือ ผู้ที่สื่อให้เห็นความจริงที่ว่าผู้นำโง่เราจะตายกันหมด กฎแห่งแรงดึงดูดยังใช้ได้จริงเสมอ โลกนี้มีคนนับล้านคน ทุกคนที่ได้มาเจอกันล้วนมีวาสนาต่อกัน ไม่มีคำว่าบังเอิญ หากแต่ว่าเวลาชีวิตและพลังงานคนเรามีจำกัด จะเลือกใช้พลังงานไปที่ใดต้องใช้ปัญญา พิจารณาแยกแยะให้ดี นกเลือกไม้ทำรังฉันใด ชายเลือกนายก็ต้องดูน้ำใจวันนั้น ใครคือคนที่คุณควรใช้เวลาด้วย 14. คนที่ยิ้มได้ในวันที่ล้ม หัวใจของเขาย่อมไม่ธรรมดา ยิ้มวันละนิด จิตแจ่มใสได้ไหวพริบ นักจิตวิทยาพบว่าเมื่อเรามีความสุขแล้วเราจะยิ้ม หากเมื่อเรายิ้มเราจะมีความสุขเช่นกัน เมื่อเราขำหัวเราะจะเป็นการเปิดสมองซีกขวา ซึ่งเป็นสมองในส่วนของไหวพริบและปฏิภาณ เมื่อเรายิ้มสมองจะหลั่งฮอร์โมนเอนโดรฟินออกมา ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุข การยิ้มจะช่วยให้สมองโล่ง ปลอดโปร่ง ความคิดการอ่านดีขึ้น ถ้าไม่เชื่อลองทดลองระหว่าง ยิ้มกับหน้าบึ้งคิ้วขมวดดูว่าแบบไหนความคิดอ่านจะดีกว่ากัน ศาสตร์การยิ้มของจีนโบราณก็คือ ยิ้มในใจ ยิ้มมุมปาก หัวเราะขำกลิ้ง คนที่ยังยิ้มได้ในวันที่ล้ม หัวใจของเขาย่อมไม่ธรรมดา การเคลื่อนไหวจะมาก่อนอารมณ์เสมอ การหัวเราะจะทำให้กระบังลมทำงาน เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการเปิดสมองด้วย ให้มีไหวพริบและมีไอเดียสร้างสรรค์ โจโฉเมื่อเขาล้มหรือว่าพ่ายแพ้ เขามักจะหัวเราะแทนที่จะเสียใจ นั่นจึงทำให้เขาคิดว่าเขามีไอเดียที่แปลกมากขึ้นในการพลิกเกมกลับมาได้ชัยชนะอยู่บ่อยๆ 15. คนจริงเขาวัดกันตอนที่ขาลง ใครล้มแล้วลุกได้ไวกว่ากัน ไม่ใช่วัดกันตอนที่ขาขึ้น เมื่อเห็นอนิจจัง เมื่อผิดหวังก็จึงขำได้ โจโฉเป็นบิดาแห่งการ move on ล้มและลุกไปต่อให้ไว ใครซอยเท้าย่ำอยู่กับที่ก็ซอยไป หากแต่ว่าเขาตัดสินใจเดินหน้าไปต่อ ในโลกนี้ไม่มีอะไรในโลกที่จะสมหวังไปหมด ได้ดั่งใจไปทุกเรื่อง เพราะว่าโลกนี้มีปัจจัยที่เราควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ เมื่อเห็นอนิจจัง เมื่อผิดหวังจึงขำได้ มันคือการฝึกตัดจบอารมณ์ลบไปในตัวโดยไวที่สุด ก่อนที่อารมณ์ลบจะเข้าครอบงำ ถ้าหากว่าอารมณ์เสียอยู่บ่อยๆ สมองนีโอคอร์เทกซ์ที่ก่อให้เกิดปัญญาอันทรงพลังจะถูกปิดกั้นโดยสมองส่วนชั้นลิมบิก จงระวังความผิดหวังและอารมณ์เสียที่จะบดบังสติปัญญา จนมองข้ามที่จะเรียนรู้จากบทเรียนนั้นๆ ใช้การขอบคุณในทุกสถานการณ์ แบบที่โจโฉขอบคุณฟ้าดิน เพราะมันทำให้สารสื่อประสาททั้ง 4 ชนิดที่เป็นพลังบวกฉีดไปทั่วระบบประสาท ข้อ 16 ใจแลกใจใช้ไม่ได้กับทุกคน ระวังมิตรไม่จริงใจให้จงดี เรียนรู้ที่จะแปลงศัตรูให้เป็นมิตรมาทำงานให้ วิธีการกำจัดศัตรูที่ดีก็คือทำให้เขามาเป็นมิตรกับเรา จะทำเช่นไรให้คนที่เก่งๆขั้นเทพมาทำงานให้กับเราได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ไม่ชอบขี้หน้ามาก่อนก็ตาม นับว่าเป็นเรื่องของโจโฉที่น่าสนใจมาก เขาทำเช่นไร เอาเงินฟาด ขู่บังคับ และคนเก่งจะมาทำงานได้หรือเปล่า นับว่าเรื่องของโจโฉน่าสนใจ บางคนอยู่กับเขาด้วยอุดมการณ์ความหวังไม่ใช่เงิน และโจโฉมีวิธีการเช่นไร ถึงมีแต่คนเก่งๆที่มาจากศัตรูยอมทำงานให้อย่างถวายหัว การเอาตัวหลักตัวขั้นเทพของคู่แข่งมาใช้งานได้ มันก็คือการติดเขี้ยวเล็บให้กับเรา และเป็นการถอนกำลังของคู่แข่งไปในตัว ใช้ได้ทั้งสนามรบ สนามการค้าหรือแม้กระทั่งวงการฟุตบอล อาทิเช่นบาเยิร์นมิวนิกที่มักจะช้อนซื้อตัวนักเตะตัวหลักของทีมคู่แข่งร่วมลีกบ่อยๆ ในจีนก็เคยมีข่าว CEO ของ KFC ทำการให้ผู้จัดการพนักงานของแมคโดนัลล์มากินอาหารและพูดคุยที่หลังร้าน ใจแลกใจใช้ไม่ได้กับคนทุกคน จงระวังมิตรไม่จริงใจให้จงดี ของแบบนี้ต้องดูกันยาวๆ และหมั่นทดสอบความจริงใจอยู่บ่อยๆ ขนาดคนที่เขี้ยวๆอย่างโจโฉยังหลงคารมเล่าปี่เลย 17 โชคย่อมเข้าข้างคนกล้า ผู้ชนะรู้ว่าตนชนะจึงลงมือ ผู้แพ้ลงมือแล้วจึงคิดหาชัยชนะ โชคย่อมเข้าข้างคนกล้า หากแต่ความกล้าหาญจะต้องประกอบไปด้วยปัญญา ประกอบกับการประเมินผลได้ผลเสีย ทางหนีทีไล่ เมื่อมั่นใจแล้วจึงลงมือทำ ผู้ชนะรู้ว่าตัวเองชนะจึงลงมือทำ ผู้แพ้ลงมือทำค่อยคิดหาทางชนะ เมื่อคิดจนมั่นใจก็ต้องลงมือทำ ถ้าคิดอย่างเดียวไม่ลงมือทำก็ไม่เกิดผล 18 ถึงจะกระดูกคนละเบอร์ แต่ก็เจอได้ถ้าใจถึง ไม่มีต้นไม้ต้นไหนเติบโตถึงสวงสวรรค์ โดยที่รากของต้นไม้นั้นไม่หยั่งถึงนรก จะทำการอะไรก็ต้องประเมินคู่แข่งให้ดีซะก่อน ไม่ใช่ว่าไม่รู้กาลเทศะ อย่าซ่าไปทั่ว อยากทำอะไรก็ทำ สิ่งสำคัญคุณอาจจะมองได้หลายมุม เสี่ยงได้เสี่ยง วัดได้ถ้าใจถึง หรือว่าฝึกฝีมือตัวเองให้เชี่ยวชาญแล้วค่อยไปต่อสู้ 19 ทำได้เช่นนี้โลกทั้งใบจะอยู่เคียงข้างคุณ หากว่าไม่ได้อาจจะต้องอยู่โดดเดี่ยวท่ามกลางโลกใบนี้ เวลาคนจะทำอะไรมักจะต้องมี system หรือว่ากฎหรือระบบเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ ก็คือ อารมณ์ ความรู้สึกที่จะอยากทำ เพราะต่อให้กฎหรือว่าเหตุผลดีแค่ไหนก็ตาม ถ้าไม่อยากทำก็ไม่ค่อยจะทำกัน หากว่าสามารถคิดในมุมมองอีกฝ่ายได้ ตอบสนองในความต้องการของอีกฝ่ายได้ ย่อมเป็นเรื่องที่ดี ทั้งในสนามการค้าและสนามธุรกิจ การคิดในมุมมองอีกฝ่ายและการปลุกระบบ ปลุกความรู้สึกอีกฝ่าย ให้เกิดความต้องการอย่างแรงกล้า ผู้ที่ทำได้ โลกทั้งใบก็จะอยู่เคียงข้างเขา ในทางการค้าก็คือ ต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกอยากซื้ออย่างแรงกล้า เช่น iPhone หรือว่าสินค้าชิ้นใหม่ๆ ที่เปิดตัวและมีคนเข้าแถว ต่อคิวตั้งตาซื้อตั้งแต่ตี 3ตี 4
เราน่าจะชินกับคำว่าจะขายของ100ชิ้นก็ต้องผลิต100ชิ้นใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่ามันมี
สินค้าชิ้นใหม่ๆ ที่เปิดตัวและมีคนเข้าแถว ต่อคิวตั้งตาซื้อตั้งแต่ตี 3ตี 4 20 สนิมเหล็กย่อมเกิดจากเนื้อในตน ในบางสถานการณ์การรอคอยคือยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุด ตำราพิชัยสงครามซุนวูได้กล่าวไว้ว่า ชนะไม่ได้ก็รอคอยให้เป็น เมื่อคุณพึงเคลื่อนไหว มิเป็นคุณพึงนิ่งสงบ ต้องรู้จักรอ และรู้จักอดทนและใช้เวลานั้น ใช้เวลาพิจารณาความเปลี่ยนแปลงที่ตามมา ใช้เวลาสร้างความเปลี่ยนแปลง การรอคอยคือยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุด หากแต่ว่าการรอคอยอย่างรู้เท่าทัน ไม่ใช่กินกินนอนไปวันๆไม่ทำอะไร